You're pulling all my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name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 . Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name.
สวัสดีค่ะทุกคนไก่ไปนี่มาวันนี้ไก่พาเพื่อนๆมากางเต็นท์ใกล้ๆกรุงเทพนะคะขับรถจากกรุงเทพไม่เกินสองชั่วโมงเราก็จะมาเจอกับบรรยากาศกางเต็นท์ริมน้ำบรรยากาศดีๆแบบนี้นี่คือแบมบูแคมป์นะคะอยู่ที่จังหวัดนครนายกอยู่ตำบลสาริกานะอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนขุนด่านชัยปราการเลยนะคะก็เดี๋ยวไก่จะไปเดินรีวิวร้านให้ดูนะคะ แล้วก็จะบอกว่าร้านนี้นะคะมีข้อดีก็คือว่าเขาจะมีวิวที่เราสามารถกางแล้วก็เดินลงไปเล่นน้ำได้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าฝนเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำเนี่ยก็จะเยอะแล้วก็น้ำก็จะสวยใครที่ชอบเล่นน้ำแนะนำร้านนี้นะคะสำหรับร้านนี้นะคะก็ ไก่กางสองวันหนึ่งคืนนะคะจริงๆอ่ะอยากกางสักสองคืนเนาะกำลังดีเพราะบรรยากาศดีมากจะบอกว่าชอบมากๆนะคะสำหรับร้านนี้แล้วก็ถ้าเป็นช่วงของอากาศเย็นๆนะคะก็อยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นช่วงของหน้าหนาวเนาะตรงจุดนี้ก็อาจจะน้ำน้อยน้ำไม่เยอะเหมือนช่วงหน้าฝนนะคะเพราะฉะนั้นใครจะมาร้านนี้นะคะก็แนะนำให้มาช่วงหน้าฝนนี้แหละเช้าตื่นขึ้นมาเราก็จะเห็นหมอกนะคะแล้วก็เห็น ยอดเขาที่มีหมอกสีขาวๆ ปกคลุมอยู่บนยอดเขานะคะสวยงามมากๆเลยร้านที่นี่จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไก่พาไปเดินดูรีวิวร้านกันค่ะ ก่อนจะไปรีวิวลานนะคะ เรามาดูเส้นทางการเดินทางกันก่อนนะคะสำหรับการเดินทางไปลานกางเต็นท์แห่งนี้ เราวิ่งเส้นนครนายกนะคะ มุ่งหน้าไปที่เขื่อนขุนด่านเลย แล้วก็ระยะทางก็ไม่ห่างจากกรุงเทพเท่าไหร่พอเราขับมาเรื่อยๆนะคะ เราจะมาเจอกับป้ายน้ำตกนางรองแล้วก็เขื่อนขุนด่านปราการชลเนาะก็เจอไฟแดงข้างหน้านะคะเลี้ยวขวาไปเลยค่ะ แล้วก็ขับตรงไปอีกนิดนึงนะคะ เส้นทางที่ขับมาเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางคอนกรีตแบบนี้ ยาวๆเลยนะคะ เลี้ยวขวามาแล้วอีกนิดนึงค่ะ เราจะมาเจอกับทางยูเทิร์นตรงนี้นะคะ เราเตรียมที่จะเลี้ยวขวาเข้าไปในซอยของลานกางเต็นท์ Bamboo Base Camp แล้วค่ะ ขับมาอีกนิดเดียวนะคะ ไม่ไกลก็จะเจอทางเข้าของลานกางเต็นท์แล้วค่ะ เจอป้ายนี้แสดงว่าไม่หลงแล้ว เลี้ยวขวาเข้าไปเลยค่ะ เส้นทางทางเข้าลานกางเต็นท์นี้จะเป็นดินนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เฉอะแฉะอะไร รถเก๋งรถโหลดต่ำโหลดเตี้ย ขับมาได้สบายๆเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ ต้องมาติดต่อเจ้าหน้าที่แสดงหลักฐานการจอง แล้วค่อยขับรถเข้าไปข้างในนะคะ สำหรับทางเข้านะคะ อันนี้คือถนนที่เข้ามา จากถนนใหญ่เนาะ พอมาก็จะมาเจอกับ ที่สำหรับจอดรถนะคะ ที่จอดรถเยอะเลย แล้วก็ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นที่สำหรับกางเต็นท์ พอขับเข้ามาเราจะต้องมาติดต่อกับจุดเช็คอินตรงนี้ก่อนนะคะ จองมาแบบยังไงก็มาติดต่อน้องตรงนี้ก่อน เช็คอินแล้วเรียบร้อย ขับรถเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูกันไปพร้อมๆกันเนาะ เดิน ตรงเข้ามาหรือขับรถเข้ามานะคะ ขวามือตรงนี้จะเป็นสนามหญ้า พื้นแบบนี้ สนามหญ้าตรงนี้ค่ะ ก็คือกางได้หมดเลยนะ กว้างมากแล้วก็ ลานมันจะเป็นรูปตัวทีอะค่ะ ถ้าเราเดินตรงไปซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็นที่สำหรับจอดคาแคมป์ ค่าใช้จ่ายไงเดี๋ยวไก่บอกอีกทีเนาะ แล้วก็ขวามือเนี้ยค่ะ ก็ จะเป็นลานสำหรับ กางเต็นท์พื้นไปตลอดแนวเลย เดี๋ยวลองเดินดูกันสักรอบหนึ่งเป็นลานที่ไม่ใหญ่มากค่ะ แต่ว่า ได้ข้อดีของลานนี้ก็คือติด ริมน้ำ พื้นที่ที่ติดริมน้ำอะค่ะ มันจะยาวไปตลอดแนวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถคาแคมป์เนาะ สำหรับรถคาแคมป์บอกก่อนเดี๋ยวลืมรถคาแคมป์มันจะมีค่าบริการเพิ่มมาอีกคันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ แล้วก็ใช้แอร์ได้สองร้อยบาท เพราะฉะนั้นวันที่ไก่มาเนี่ยไก่ก็มา ใช้เป็นคาแคมป์หนึ่งคันนะคะ แล้วก็มาสองคนหนึ่งร้อยห้าสิบ คูณสองเป็นสามร้อยแล้วก็ รถคาแคมป์หนึ่งร้อยแล้วก็แอร์อีกสองร้อยเป็นทั้งหมดหกร้อยบาท อ่ะเดี๋ยวเราขวามือไปก่อนนะคะ อันนี้ค่ะก็คือก็จะเป็นแบบริมน้ำตลอดเลย ใครที่กางริมน้ำตรงนี้นะคะ ก็เอารถ มาจอดขนของได้แบบนี้ แล้วก็ขวามือตรงนี้ก็จะเป็น กางเต็นท์พื้นได้หมดเลย จะบอกว่าวิวตรงนี้สนามหญ้าเขียวแล้วก็ น่ากางมากๆ แต่ว่าหน้าฝนก็อาจจะแฉะนิดนึงนะคะสำหรับ สนามหญ้าเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ตรงนี้จะบอกว่าวิวสวยเนาะ ในกล้องอ่ะมันอาจจะเห็นวิวแบบ ภูเขาน้อยๆตรงนี้เนาะ แต่ว่าตาเปล่าเนี่ยค่ะ คือมันสวยมากแล้วก็ยิ่งใหญ่ อลังการมาก นี่จะเป็นริมน้ำนะคะ ยาวไปตลอดแนวเลย อันนี้ก็คือริมน้ำ ยาวๆเลยนะคะ นี้เลย อีกจุดหนึ่งเต็นท์พื้นนะคะ อันนี้จุดเช็คอินเนาะ ถ้ามาตรงที่จอดรถเดี๋ยวไก่พาไปดู ที่เป็นกางเต็นท์พื้นตรงใกล้ๆที่จอดรถดีกว่านะคะ ก็จะเป็นสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็คือติดริมน้ำ ฝั่งนี้แบบไม่ติดนะ ก็จะเป็นลานจอดรถ แต่ก็จะมีสนามหญ้า อย่างเงี้ยก็คือกางได้เหมือนกันนะคะ ไก่มาช่วงหน้าฝนเนาะ เพราะฉะนั้น บนยอดเขาเนี่ยค่ะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า มันจะเห็นหมอกแบบสวยมาก บรรยากาศเหมือนแบบ อยู่เหนือภาคเหนือเลย นะคะ เนี้ยก็จะเป็นสนามหญ้าเขียวๆกว้างๆเลย ที่นี่เขา จัดคอนเสิร์ตบ่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าใครตามข่าวในเพจ ชอบมาดูแบบกางเต็นท์ดูคอนเสิร์ตด้วยก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้จะมีคอนเสิร์ตเรื่อยๆ จะบอกว่าจุดเนี้ยตรงเนี้ยค่ะที่กำลังเดินมาเนี่ยมันเงียบสงบดีเหมือนกันนะ แต่มันอาจจะไกลห้องน้ำนิดนึงนะคะ แต่ว่าใครที่แบบ ไม่อยากวุ่นวายกับคนทางฝั่งทางนู้นนะคะ ก็แอบมากางปลีกวิเวกตรงนี้ได้ เหมือนกัน วิวสวยค่ะนี้ก็จะโล่งๆ โล่งหูโล่งตามองเห็นวิวเขา ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ แต่ว่าบนเขาก็ยังมีหมอก ลอยฟุ้งจางๆอยู่เนาะ อ่า อันนี้มันจะเป็นทางเชื่อมไปอีกลานหนึ่งนะคะ แต่ไก่ไม่แน่ใจเนาะว่ามันยังเป็นพื้นที่ของลานอยู่ไหมตรงนู้นอาจจะปิด หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ โอ้ยจะบอกว่ามุมนี้สวย เต็นท์ที่กลางตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นริมน้ำเนาะแล้วเขาก็ได้ แบบ สงบเลยคนเดียวหลังเดียว เป็นแบบเต็นท์หลังเดียวเดียวๆนะคะ เนี่ยค่ะไก่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ค่ะเขาให้เขาไปกางต่อได้ไหมแต่มันร่มมากเลยนะฝั่งนู้นน่ะ แล้วมันก็จะเป็นแบบ ริมน้ำ ไปทางนู้นเลยนะคะ แต่ก็จะไกลห้องน้ำนิดนึงนะคะสำหรับฝั่งนี้เนาะ แพลนกลับมาตรงนี้ เนี่ยค่ะ เป็นเนินแล้วก็ กลับมาเนาะอ่ะเห็นไหมหลังคาตรงนู้นจุดเช็คอินแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นโอ้ไกลเหมือนกันนะคะแต่ปลีกวิเวกเงียบสงบเลยตรงนี้ ประมาณนี้ค่ะสำหรับจุดกางเต็นท์พื้นนะคะ ตะกี้เราไปดูฝั่งขวาแล้วนะคะเราเลี้ยวซ้ายไปดู ที่สำหรับจอดคาร์แคมป์ เนาะ พิเศษนิดนึงสำหรับใครที่จองแบบคาร์แคมป์มาจะคิดค่า คาร์แคมป์ เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวพาแวบไปดูวิวขวามือตรงนี้นิดนึงนะคะ จะเป็นวิวแบบว่า น้ำยาวๆเลยแล้วก็ร่มด้วย ใครชอบเล่นน้ำนะลานนี้เหมาะเลยนะคะตรงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะน้ำก็จะเยอะ นิดนึง ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะคะเดี๋ยวไก่ถ่ายให้ดูแบบนี้ มันจะเป็นสองชั้นนะคะอันนี้คือชั้นล่างสามารถเอา ทาร์ป เอาโต๊ะเก้าอี้มานั่งได้กว้างเลยนะคะอย่างนี้อย่าง ยกตัวอย่างบ้านนี้เนาะขออนุญาตถ่ายบ้านนี้เขาก็เอาแบบ ทาร์ปมากางนะคะมันจะเป็นชั้นหนึ่ง ที่แบบอยู่ติดน้ำเลย เนาะแล้วก็ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้ นะคะก็จะเป็นที่กางยาวตลอดแนวเลย เดี๋ยวให้ดูริมน้ำ นี่ วันนี้น้ำ แรงเมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลย นะคะเนี่ยค่ะ ใครจะเล่นน้ำนี้ก็ใส่เสื้อชูชีพด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบ ยาวอันนี้คือชั้นสองนะคะที่แกบอกเอาเก้าอี้อะไรมานั่งแบบชิลๆตอนเช้าได้ แล้วก็เนี้ยจะเป็นด้านบนยาวไปเลย ไปค่ะเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ขึ้นมาข้างบนมาดูที่กาง เต็นท์สำหรับรถบ้านรถแคมป์หรือรถเต็นท์หลังคานะคะ ตรงนี้ทำดีนะถนนเนาะแบบว่าปีแบบหินกรวดโรยอย่างเงี้ยนะคะเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนทั้งวันเลยนะก็ไม่แฉะแป๊บเดียวแห้ง นะคะ จะเป็นแบบ ติดน้ำยาวๆ ขออภัยนะคะช่วงนี้เป็นว่าอาจจะเป็นว่าซิซาร์ซิซาร์นิดนึงเนี่ยค่ะ นี่ แล้วก็ จุดนี้นะคะเนี่ยจุดเนี้ย ก็คือมันเหมาะสำหรับ หน้าฝนเนาะที่ ฝนตกแล้วก็มีพื้น หินกรวดแบบนี้นะคะ เมื่อคืนไก่กลางตรงนี้แหละ หันหน้าไปทางนี้แบบวิวสวยมากแล้วก็ สบายมากเพราะเรากางเต็นท์อยู่บนหิน ลานหินแบบนี้ นะคะ จอดรับรถเต็นท์หลังคารถบ้านได้เยอะพอสมควรเลยแล้วก็จะได้วิวริมน้ำ ทุกคัน เมื่อวานนี้มี เต็นท์พื้นนะคะมากางปนอยู่ตรงนี้เจ้าหน้าที่เจ้าของร้านเขาก็ มา แจ้งนะคะให้ไปกางตรงจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นสำหรับเต็นท์พื้นก็บริหารจัดการได้ค่อนข้างดีอันนี้ขอชื่นชมนะคะ เนี่ยค่ะโซนนี้ก็ หมดเลยนะเนี่ยคือ โซนสำหรับ กางเต็นท์ หลังคารถบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันร่มอ่ะมันร่มทั้งวันแล้วก็ อากาศดี อบอ้าวนิดนึงแต่ที่นี่ใช้แอร์ได้นะคะก็เลย ทำให้มีความรู้สึกว่าเออ สองร้อยห้าสิบเนี่ยสำหรับไก่ไก่ว่ามัน ใช้ได้เลยนะคะสำหรับราคานี้ เนี่ยค่ะ อันนี้น้ำเนาะอ่าถ่ายจากน้ำเข้าไปให้ดู นี่ เนี่ยค่ะ ยาวไปเลยอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ พื้นนะคะ เดินกลับหลังให้ดู ลานไม่ใหญ่ค่ะเล็กๆแต่ อย่างที่บอกจุดเด่นข้อได้เปรียบของเขาก็คือ วิว น้ำเห็นน้ำทุก คันทุกหลัง ใครมาไม่ทันก็ กางกับพื้นได้ มานี่ค่ะ อ่ะเดินย้อนหลังดีกว่าเดินย้อนหลังไปให้ดู พอเดินหลังไปนู้นใช่ไหมคะก็จะเป็นเต็นท์พื้นเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ที่สำหรับ สั่งกับข้าวซื้อหมูกระทะอ้อแล้วก็กลางคืนนะคะตรงนี้มีดนตรีสดให้ด้วย ใครที่ เอาของมาลงอย่างไก่อะมาสองคันใช่ไหมเต็นท์หลังคาคันนึงเนาะจอดตรงนี้เสร็จก็เอา รถที่เราไม่ได้ ใส่เต็นท์หลังคาค่ะมาจอด ตรงจุดนี้ นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่คือจุดสำหรับใครที่อยากจะสั่ง กับข้าวนะคะ อาหารตามสั่งกับข้าวง่ายๆ ส้มตำ ต้มยำ ยำ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเครื่องดื่มน้ำแข็งขายตรงนี้ก็มาสั่งได้นะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำ ทางเดินไปห้องน้ำนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นลานไผ่ที่เขาปูหินไว้ จริงๆตรงด้านหลังตรงเนี้ยค่ะ ที่ อยู่ใกล้ๆห้องน้ำกับที่ จุดขายอาหารนะคะ มันจะมีลานหินที่เป็นป่าไผ่เนาะ ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะรถบ้านอ่ะจอดได้นะคะ ถ้าใครที่อยากแบบได้มุมสงบๆใกล้ห้องน้ำ แล้วก็มีแบบพื้นที่แบบ ปูหินแบบเนี้ย อันเนี้ยไก่ว่าก็มันก็เหมาะกับรถบ้าน แบบนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกค้า หรือเปล่าเนาะ แต่ว่าพอดีเลยมีตัวอย่างให้ดูจอดเป็นรถบ้านแบบนี้ นะคะ ก็สะดวกดี เหมาะ สำหรับคนที่มีรถบ้านนะคะ ตรงห้องน้ำตรงนี้จะเป็น ที่ล้างจานนะคะ ที่ล้างจานจะมี หนึ่ง สอง แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้อีกสองที่นะคะ รวมเป็นสี่ที่เนาะ ก็เป็นที่ล้างจานแบบในร่มมีถังขยะให้ แบบนี้อยู่หน้าห้องน้ำผู้หญิงนะคะ โซนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำผู้หญิงจะมีแบบนั่งชักโครกนะคะ เป็นชักโครกแบบนี้สามห้อง เดินเลี้ยวขวามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำของผู้หญิง จริงๆมันจะมีห้องสำหรับเป็นห้องน้ำนะคะ อยู่สองห้องตรงนี้ แล้วก็ห้องอาบน้ำ จริงๆมีสี่เนาะ แต่เห็นปิดประตูอยู่อันนึงไม่แน่ใจใช้ได้หรือเปล่านะคะ ห้องน้ำเป็นแบบฝักบัวนะคะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ อันนี้นะคะสำหรับฝั่งของผู้หญิงนะ อ้อลืมให้ดูที่สำหรับแปรงฟันนะคะ ของผู้หญิงจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงหน้าห้อง อาบน้ำนะคะ มีที่แปรงฟัน ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอยู่สี่ สี่ที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงเนาะ ห้องน้ำผู้ชายค่ะ จะอยู่ข้างๆฝั่งทางนี้ ข้างหน้าก็จะมีที่แปรงฟันให้นะคะ ของผู้ชายขออนุญาต ยืนตรงนี้ก็มี ที่สำหรับเป็นโถปัสสาวะนะคะ แล้วก็มีชักโครก มีที่ ห้องสำหรับอาบน้ำอยู่ ฝั่งทางนี้นะคะ ของผู้ชายนะ สำหรับลานที่นี่นะคะไปเดินรีวิวให้เพื่อนดูแล้วเนาะก็มานั่งสรุปปิดจบคลิปกันตรงริมน้ำตรงนี้นะคะลานนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นลานที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะนั้นก็ขับรถแป๊บเดียวนะคะก็จะมาเจอกับลานที่มีน้ำให้เล่นแบบนี้แล้วก็ กางเต็นท์มองเห็นวิวแม่น้ำไหลเอื่อยๆนะคะชิลๆแล้วก็ลานนี้นะคะที่ไก่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขา จัดโซน car camp นะคะแยกออกมาไว้ต่างหากนะคะแล้วก็ พื้นที่สำหรับให้เราได้กางเต็นท์เนี่ยก็จะเป็นพื้นหินหินกรวดนะคะ มันเหมาะมากๆเลยสำหรับการกางเต็นท์หน้าฝนนะคะ คือมันไม่เฉอะแฉะนะ แล้วมันก็ ทำให้ บรรยากาศการกางเต็นท์นะคะมันดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเก็บค่าบริการเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท แต่ว่ายินดียอมจ่ายนะคะ แล้วก็ บรรยากาศลานสวยนะคะ ใครที่อยากจะได้บรรยากาศการกางเต็นท์แบบนี้ขับรถไปจากกรุงเทพก็แนะนำที่นี่นะคะ สำหรับคลิปไก่ไปนี่มาคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน พาไปรีวิวของดีๆ กิจกรรมดีๆที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ไก่ไปนี่มาต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ